ความดันกับ เบาหวานนะครับผมวัดน้ำตาลเนี่ยได้100เท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูใบเตยคนอุดรจ้ะ
สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยครับผม เอามื้อนี้มากินข้าว นำกันนะครับเริ่มกินข้าวเช้าเลยมื้อนี้นะครับ อ้าวใบเตยแนะนำเมนูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดหมูปิ้ง
ไก่ทอดน่องนะ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งอันนี้เป็นหมูเขาเรียกว่าหมูน้ำนมป่ะ
ใช่
แล้วก็ อันนี้ ปิ้งส้มนะครับ ปิ้งส้มหมู แล้วก็ของ เด็ดของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ ลาบปลาดุก แล้วก็ผักสดจาก สวนคือเก่า ถ้ากินข้าวเว้ากันนะครับผมจวดๆนำกันเลยแต่เช้าของมื้อนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
วัน
วันอะไรวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
วันอาทิตย์ วันเสาร์
น่า เฮ้ยเป็นไข่สองมื้อเป็นยังไงเป็นไข่
<laughs>
อ่ะ เอา เดี๋ยวปูจบปูเหยื่อเอาไปทางโน้น กินไปน้ำคุยกันไปน้ำนะครับ เมื่อในวันเสาร์ที่3แล้วนะครับวันเสาร์ที่3เดือน8ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับ อันหน้าอันกล้องมาหาทางอัน เดินบ้านคือเก่านะครับ ฝนยังตกแย่ๆอยู่ เมื่อนี้เป็นอาหารถุง อาหารถุงอาหารสื่อนะครับ อาหารสื่อแต่ว่าเขาหนึ่งเอา <laughs> กินเขาแล้วไปสองรอบ หลาบเลย คือแนวอันได้กินกับผักนะครับ ฝนตกเบิดคืน <coughs> บ่ตกแห้งนะครับแต่ว่ามันหนัง ตกเรื่อยๆ ตกเรื่อยๆบ่พอจะ ไป ไสมาไสได้สะดวก <coughs> กินข้าวแล้วไปกินยาพักผ่อนเด้อ วันอาทิตย์วันจันทร์ต้องไปโรงเรียนได้ใช่ไหม เป็นกระแสบเนาะ เอาอาหารพวกนี้มันจะเหมาะสำหรับการเดินทาง นะครับคือจัง เราจะไปหันไปนี่ ซื้อส้มนี่แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว แล้วก็ กินไปนำทางกินไปนำรถได้ ทำไมกินได้ไก่เลย ไม่ลองชิมอย่างอื่นเลยเหรอ <laughs> หรือว่ากินเทียละอัน
ทีละอัน
โอ้ยหามันอิ่มก่อนทุกนี่จะได้กินเด้
<laughs>
แซ่บปะ วันนั้นไปเฮ็ดงานแล้ว ฝนตกนะครับ ฝนตกลงมาแซ่ๆจังซี้ มันก็เฮ็ดให้เปียกการเดินทาง บ่สะดวก ส่วนอยู่ทางฝั่งลาวนะครับก็ตกคือกัน อยู่ทางพุ่นนะครับ ตกเหมือนกัน แฮ่งตกหลายมื้อแฮ่งจื้นนะครับ แฮ่งจื้น จื้นในทางสัญจรไปมานี่จื้น ทางเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเมื่อใดยัง บ่ทันได้ให้มาดอกครับช่วงนี้มันอันตราย <coughs> ถนนหนทางบ่สะดวก ก็อันตราย แล้วก็ในช่วง ช่วงบันทึกเสียงรายการวิทยุยิ่งยาวอยู่เนี่ยก็ถ้าแม่นมาผมก็ บ่ได้มีเวลาที่จะไปรับ ผมไปรับบ่ได้ จั่งว่าถ้ามาค่ำก็ต้องไปรับที่หนองคาย นะครับถ้ามาทันรถเวียงจันทน์ก็ มาเวียงจันทน์อุดรก็ไปรับที่ อุดรถ้ามาฮอดอุดรแล้วบ่ยากนะครับขึ้นรถ แท็กซี่มาก็ได้ แท็กซี่มอไซค์สกายแล็บหยังได้เบิด แต่ว่าถ้ามาค่ำมันฮอดค่ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางมันบ่ดี ก็ย้านหนที่หนทางนำล่ะมัน หน้าฝนถนนลื่น นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อพร้อมก็บ่อยากให้มาดอก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกก็สิเปียกมอดยอดเป็นไข้เป็นหวัด ครับ บ่ดีอีกนะครับ ให้อยู่หั่นล่ะลูกก็บ่ทันได้เปิดเทอมดอก <coughs> ลงมาอีกแล้วครับฝนก็ได้ แยะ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  <laughs> รินนะครับบ่แม่นฝนตกแรง มันจะเป็นฝนตกริน หน้ามืดแน่น้อยหนึ่ง <laughs> เห็นบ่ ลองแต้มจำนะ มืดคือเก่าล่ะ
คือเก่า
ใบเตยลองไปจิ้มที่ตรงหน้าปู่ดิ ตรงหน้าเลยนะ ไม่ <laughs> เอาให้หน้าเต็มๆเลย คือเก่าล่ะเพราะว่าข้างหลังนี่มันขาวมันแจ้ง เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายคลิปย้อนแสง อ่ะ จะไปสนใจมันครับมาสนใจกันกิน <laughs> กินข้าวเว้ากัน บรรยากาศเลยจะว่าบ่เป็น อุปสรรคหรือว่าเป็น เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเด้อครับ การใช้ชีวิตก็คือ ใช้ชีวิตประจำวัน เราจะขี่มอไซค์ออกไปหันไปนี่ สำหรับผู้บ่มีรถยนต์เนาะ มันก็ยากในการ เปียกมอดยอดนะครับ เปียกมอดยอดฝนห่ำเปียกมอดยอดคือจังเพ่งหลาผู้พิง <coughs> แต่ว่างานผมบ่สะดุดนะครับ เพราะแต่ว่าลูกค้ามาฮอดมาถึง ผมลุยได้ตลอดฝนตกฟ้าฮ้องผมก็เฮ็ดงานได้ ฟ้าฮ้องเฮิมเฮิมเฮิมอยู่ทางใน ผู้เขาเจ้า ใส่หูฟังอยู่ทางในนะครับมองห้องที่ไม่นะ บ่ได้ยินหรอก มิดจัด ระหว่างมองที่ผมนั่งอยู่น่ะ มองที่ผมนั่งอยู่หน้าเครื่องคอมน่ะ กับอยู่ทางในหม่องที่เขาเจ้าเข้าไปเว้าหรือเข้าไปร้องเพลง ก็บ่สื่อสารกันด้วย หูฟังที่ผ่านกัน เว้าผ่านไมค์ผ่านหูฟังบ่ได้ยินหรอกครับเว้ากันบ่รู้เรื่องเห็นตั้งแต่ปากมาปาก ฝนตกสวดสวดไม่มีผล ฟ้าฮ้องบ่มีผลนะครับ
มันลูกค้ามาบ่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขามากลับรถ20 บาทกินบ่เบิดเลยครับ ประมาณ10 โมง ประมาณ10 โมงลูกค้าก็มาแล้วครับ มาบันทึกเสียงรายการวิทยุ อีกเราจะอยู่นำกันอีก3 มื้อ ว่าในแต่ละ รอบเนี่ยจะใช้เวลาอยู่5 มื้อหรือ6 มื้อนะครับ5 มื้อถึง6 มื้อ
อิ่มจัง
อิ่มแล้วบ่ <laughs>
ตกไปบ่แม่นสี่ปั้นแล้วบ่
ว่าเคยกินข้าวคักปานนี้บ่ อ่ะ อันอิ่มแล้วกะ หลานน้อยอิ่มแล้ว ข้าวคือจกหลายแท้น่ะคันรู้จักว่าอิ่ม โอ้ย จกเหลือเสย อ่ะบอกสู่เพิ่นฟังแหน่ อีหล่าเป็นไข้เป็นจั่งใด
มีอาการไอมีน้ำมูก
ไอน้ำมูก
ตัวร้อน
ตัวร้อนปวดหัวไหม ไม่ปวดหัว มีแต่ไอกับน้ำมูกกับตัวร้อน เอ้าไม่ได้ปวดหัวตึบตึบบ่ เอ้าคือดีแท้ไข้บ่ปวดหัว
ไม่ค่อยปวดหัว
แล้วก็2 วันก็หายแล้ว กินยา อนามัยนะครับ ยาก็บ่ได้ซื้อจักบาทดอกก็คือเฮาก็ ไปสถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพประจำตำบลนั่นละนะครับ มีทุกตำบล บริการนะครับรักษาฟรีนะครับ ยาฟรีหยังฟรี นี่ก็คือสวัสดิการของ คนไทยเฮานะครับก็คือยังไปโรงพยาบาลก็30 บาทรักษาทุกโรคจังซี่นะครับ30 บาทผมไปแต่ละรอบก็ได้จ่ายแค่30 บาทได้ยามาเป็น กระบุงเลยนะครับเป็นกระบุงกระตายาเนี่ย บ่แม่นน้อยๆนะครับก็ คือ งวดนี้ผม มัน ถึกนัดนะครับแต่ก่อนนี่2 เดือน ที่แรกๆนี่1 เดือนนะครับ1 เดือนเพื่อกินยาแล้วก็ปรับร่างกายดูว่า1 เดือนเป็นยังไงแล้วก็มา2 เดือน มา2 เดือนอยู่เทื่อนึง พอดี2 เดือน ดีขึ้นนี่น้ำตาลลดอย่างสินะครับ ก็นัดไปเป็น4 เดือนอยู่3 รอบ4 เดือนอยู่3 รอบแล้วก็ตอนนี้มานัดเป็น6 เดือนก็ยืดนะครับ ยืดเวลาที่หมอจะนัดนะครับ เนี่ย มื้อนี้นะครับนี่เห็นมั้ย ความดันกับ เบาหวานนะครับผมวัดน้ำตาลเนี่ยได้100เท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย ก็คือถือว่ายังอยู่ในการปกตินะครับ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวปิดแล้ว ว่าร่างกายผิด ปกตินะครับตอนนี้ร่างกายบ่ใครได้ใส่แว่นตาปานใดนะครับผม ส่วนหลานน้อยก็ดีใจนะครับ อันนี้ก็ อาการก็ดีขึ้นแล้วส่วนคนอยู่ฟังทั้งคนก็ ต้องรอให้บรรยากาศให้รอเบิ่งจังหวะฟ้าฝนซะก่อนนะครับส่วนฝนตกก็บ่อยากให้มา มัน ลำบาก นะครับขนจริงขนของก็เปียกก่อน ทางก็จื้นแฉะหรือว่าอาจจะมีการ ทางบ่ดีทางสไลด์ทางหยังแหน่เพราะมันมีภูเขาหลายนะครับทางเส้นนั้น ตามที่ผมไปแล้วผมรู้ว่าทางบ่ดีก็บ่อยากให้มานะครับให้อยู่กับลูกพร้อม เอาสำหรับตอนนี้ผมก็อยู่กับหลานนี่ละนะครับอยู่กับลูกกับหลานด้วยกันเนาะครับแล้วก็มีงานเฮ็ดงานทำ ตามหน้าที่ของผมไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับทั้งผู้ติดตามก็แล้วก็ติดตามใหม่ครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมปูกับหลานน้อยไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ